วอลเลย์สาวไทยลุ้นชมพู่หายเจ็บทันซีเกมโค้ชด่วนกังวลสนามแข่งไม่พร้อมกลัวนักกีฬาบาดเจ็บ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดเตรียมเข้าร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมครับ โดยทัพวอลเลย์ทีมชาติไทยทั้งทีมชายและทีมหญิงยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่โรงยิมชั้น 4 อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับโดยเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมามีนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเข้าร่วมชมการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดนะครับ ในส่วนของการฝึกซ้อมของทีมหญิงครับยังขาดนักกีฬาที่ไปเล่นในลีกตุรกีทั้งเพียวอัชรพรคงยศบุมบิ๋มชัชชุอรมกศรีนะครับรวมไปถึงชมพู่ครับพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่เล่นอยู่ในลีกประเทศโรมาเนียนะครับ ซึ่งทั้งหมดจะตามมาสมทบภายหลังในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับหรือว่าอย่างช้าที่สุดก็คือช่วงต้นเดือนพฤษภาคม โดยทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับอยู่ในสาย A นะครับในศึกซีเกมครั้งนี้นะครับร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมาขณะที่สาย B ครับมีฟิลิปปินส์เวียดนาม สิงคโปร์และกัมพูชานะครับ โดยโค้ชด่วนครับดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยถึงความพร้อมของทีมนะครับโดยบอกว่ามีการเตรียมทีมมาสักระยะหนึ่งแล้วสิ่งที่ต้องปรับก็คือเรื่องของผู้เล่นตัวหลักที่ไปเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศต้องกลับมาจูนกันใหม่นะครับเพราะว่าระบบทีมที่ไทยกับที่ลีกต่างประเทศยังมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้ากันอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนเรื่องการบาดเจ็บของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับโค้ชด่วนบอกว่าได้มีการประเมินจากที่เจ้าตัวส่งผลมานะครับมีผลตรวจส่งมาด้วย ก็คงต้องมาดูครับหลังจากที่ชมพู่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ ซึ่งทราบว่าไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับอาการบาดเจ็บของชมพู่นะครับ อย่างไรก็ตามหากชมพู่พรพรรณหายเจ็บไม่ทันนะครับโค้ชด่วนบอกว่าในตำแหน่งมือเซตก็มีนักกีฬาที่เตรียมไว้แล้วซึ่งนักกีฬาที่มีเนี่ยก็สามารถทดแทนได้ทุกตำแหน่งกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป้าหมายในซีเกมครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคงต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้สถานเดียวครับ นอกจากนั้นครับโค้ชด่วนยังบอกด้วยว่าได้รับรายงานมานะครับเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องสนามที่จะใช้ในการแข่งขันเพราะว่าสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเหมือนจะไม่พร้อมนะครับซึ่งอาจจะมีผลต่อนักกีฬาได้ครับที่อาจจะมีโอกาสได้รับบาดเจ็บเพราะว่าช่วงปลายเดือนพฤษภาคมมีรายการรออยู่ก็คือรายการใหญ่นะครับคือศึกเนชั่นลีก ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลนักกีฬาด้วยนะครับให้ไปแข่งขันซีเกมครั้งนี้และไม่ได้รับบาดเจ็บกลับมานะครับ ไปดูโปรแกรมกันนะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะแข่งนัดแรกครับวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับช่วงปลายๆการแข่งขันแล้วนะครับ เวลา 12 นาฬิกาพบกับมาเลเซีย วันที่ 10 พฤษภาคมครับไทยจะพบกับอินโดนีเซียในเวลา 14:30 น.วันที่ 11 พฤษภาคมครับไทยจะพบกับเมียนมาในเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งครับส่วนรอบรองชนะเลิศแข่งวันที่ 13 พฤษภาคมรอบชิงชนะเลิศวันที่ 14 พฤษภาคมครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ